สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจกฤษดาหนูทอง สังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศิษย์สำนักติวขั้นเทพของอาจารย์พรณรงค์ จะมาแชร์ประสบการณ์ ในการติวและการอ่านหนังสือนะครับ ผมเริ่มติวกับอาจารย์พรณรงค์ประมาณเดือนมีนาคม 2564 และก็ติวตลอดมานะครับ โดยอาจารย์เนี่ยสอน วิชากฎหมายจบไปแล้ว แต่เราก็เข้าไปดู ย้อนหลังได้นะครับ คลิปของอาจารย์มี ทั้งหมดเยอะมากนะครับ กฎหมายอาญามีประมาณ 70 เกือบ 80 คลิป ผมดูหมด ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน ในการดูคลิปทั้งหมด ส่วน วิชากฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายพยาน ผมติวสด ติวออนไลน์ กับอาจารย์นะครับ เลยทำให้ ไม่เสียเวลามาก วันไหนที่ เราติดงานหรือติดภารกิจ อาจารย์ก็จะปักหมุดไว้ เราก็มาดูย้อนหลังเอา นะครับ ห้ามขาดเรียน วันไหนไม่ได้เรียนต้องมีการเรียนซ่อม นะครับ หลังจากนั้น อาจารย์ก็จะมีข้อสอบให้ทำ ตอนแรกผมติวกับอาจารย์ ข้อสอบเนี่ย ผมทำเสร็จผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง ทำครั้งแรกได้ประมาณ 40% ถึง 50% เดือนแรกนะครับ ได้ประมาณ 40-50% ในขณะที่เพื่อน ร่วมสถาบันติว ก็ได้ประมาณ 80-90% แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราแข่งกับตัวเอง คะแนนสอบมีทั้งหมด 150 ข้อ ให้ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ได้ 110 แต้ม 110 คะแนน 110 คะแนนคือกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ 73% นะครับ น้องๆ หรือเพื่อนๆ ที่อยากจะ สอบติด ต้องให้ผ่าน 73% ตัวนี้ให้ได้ แล้วก็มาดูว่า เดือนที่ 2 ผมก็ขยับ จาก 50% เป็น 60% เพราะว่าติวอาจารย์เริ่มรู้แนวข้อสอบ จากที่ไม่รู้อะไรเลย นะครับ อาจารย์ บอกเป็นไกด์ไลน์ให้เราอ่านหนังสือให้มันตรงจุดนะครับไม่มั่ว ไม่ให้ เราหลงทิศทางนะครับ อาจารย์ติวหนักมาก ไม่รู้ว่า แกสอนได้ยังไงสอนตลอดเวลา ผม ขณะผมเรียนผมว่าผมยังอ่านกับติวไม่ค่อยทันเลยอาจารย์เอาเวลาที่ไหน ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้เราอ่านนะครับ เรามีหน้าที่ก็คืออ่าน แล้วก็จำแล้วก็ทำความเข้าใจเพราะอาจารย์ บอกเสมอว่าอาจารย์จะไม่เก็งข้อสอบ อาจารย์จะสอนหมด ซึ่งเราก็ต้อง ดูให้หมด ดูที่อาจารย์สอนให้หมด ถ้าใครดูที่อาจารย์สอนหมด เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ติดนี่ผมว่าต่ำนะครับ ดูแล้วทำความเข้าใจมีเวลาดู ฟัง นะครับแล้วก็อ่าน เอกสารที่อาจารย์ ส่งมาให้ อาจารย์ส่งมาให้ สำหรับผมอาจารย์ส่งมาให้วันนี้ผมปริ้นวันนี้เลย แล้วก็ อ่าน นะครับ วันไหนมีภารกิจสำคัญทำไม่ได้เราก็ต้อง ดูย้อนหลังเอา คลิปของอาจารย์ผมดูหมดทุกคลิป ถามว่าใช้เวลานานไหม บอกว่านานมาก ต้องให้เวลามัน ยิ่งก่อนสอบ เดือนหนึ่งนี่ อาจารย์จะมาถี่มาก <laughs> ถี่มาก เรา ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าเรียนบ่อย แล้วว่ามันจะเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยเราจะอ่านไม่ทันครับ เราจำเป็นที่จะต้อง มีความสม่ำเสมอในการเรียน ในการติว ติวสดไม่ได้ไม่เป็นไรดูย้อนหลังเอาผมดูย้อนหลังเอา เยอะมาก <laughs> นานๆจะเข้า ติวสด กับอาจารย์สักทีหนึ่งเพราะเวลาเราไม่ตรง กับการที่อาจารย์จะติวนะครับ แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวอาจารย์ ว่าอาจารย์จะนำพาเราไปสู่ ดาว อาจารย์ มีประสบการณ์นะครับ อยู่ที่ว่าเรา จะจำและเอาไปใช้แล้วก็ ทบทวนหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้ ผมอยาก กราบขอบพระคุณ อาจารย์ที่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมนะครับจนผม สอบได้ในครั้งนี้นะครับ นำความภูมิใจมาให้กับวงตระกูลนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ แล้วก็ถ้า รุ่นน้องคนไหนที่จบมาผม present ไว้หมดแล้วว่า ให้ไปเรียนกับอาจารย์ เพราะอาจารย์สอนดี สอน ถึงขั้นว่าให้เอาไปใช้ใน งานของพนักงานสอบสวนได้จริงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะใช้ไม่ได้จริง <laughs> เราต้องมีความศรัทธาในตัวอาจารย์ นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นครับ เพราะอาจารย์ทุ่มเท วันสุดท้าย ตั้งแต่วันแรกที่ติวจนวันสุดท้าย หยดสุดท้าย อาจารย์ก็ยังมาติว เป็น4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง ผมเองก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมนะครับ ครับ ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ